เข้าไปที่3ขีดนะครับ จากนั้นเข้าไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ ตั้งค่านะครับ จากนั้นเข้าไปที่รายละเอียดความเป็นส่วนตัวนะครับ จากนั้นเข้าไปที่รายละเอียดส่วนตัวนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ข้อมูลติดต่อนะครับ ดูเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรเราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ ตอนนี้เข้ามาที่มือถือเครื่องใหม่ของเรานะครับ เปิดแอป Facebook ขึ้นมานะครับ กดลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่นะครับ จากนั้น อนุญาตนะครับ อนุญาตนะครับ ตกลงนะครับ ใส่เบอร์มือถือนะครับ ใส่เบอร์มือถือ ที่เรา ผูกไว้กับ เครื่องนี้นะครับ หรือจะใส่เป็นอีเมลก็ได้นะครับ จากนั้นกดถัดไปนะครับ จากนั้นนะครับ กดดำเนินการต่อนะครับ ดำเนินการต่อ ซิมมือถือต้องใส่ไว้ในเครื่องตัวนี้นะครับ ซิมนี้นะครับ ถ้าไม่มีซิมก็ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าถ้ามีซิมระบบก็จะตรวจสอบง่าย แล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ อนุญาตนะครับ เครื่องนี้ไม่มีซิมนะครับ ไม่มีซิมมาเลยนะครับ ก็คือซิมลูกค้าทำหายแล้วนะครับ จากนั้นระบบก็ไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับ เราก็เลือกไปที่ รับรหัส บน Facebook นะครับ ก็คือรหัสผ่านที่ Facebook จะส่งมาก็คือส่งมา ในเครื่องอีกเครื่องนะครับ ก็คือเครื่องเดิมนะครับ จากนั้นเราก็เข้ามาดูที่มือถือเครื่องเดิมนะครับ กดย้อนกลับนะครับ แล้วก็เข้าไปที่รูปการแจ้งเตือนนะครับ รูปกระดิ่งนะครับ เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาหาแตะเพื่อดูรหัสผ่านเข้าสู่ระบบจากอุปกรณ์อื่นนะครับ ได้รหัสแล้วก็ใส่ไปนะครับ 6 หลักนะครับ รหัส 6 หลัก จากนั้นกดดำเนินการนะครับ ที่มือถือเครื่องใหม่นะครับ จากนั้นนะครับ Facebook ก็จะเด้งมาให้ใส่รหัสใหม่เข้าไปนะครับ ก็คือตั้งรหัสผ่านใหม่นั่นแหละ เอาง่ายๆนะครับ เราก็ตั้งเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวเลขนะครับ แล้วก็ตัวเล็ก รหัสผ่านที่ คาดเดาได้ยากนั่นแหละ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ จากนั้น Facebook ก็จะบันทึกนะครับ รหัสผ่านให้เราก็กดบันทึกครับ กดบันทึกเลยนะครับ ดำเนินการต่อครับ คณะใช้แอปนะครับ เสร็จสิ้นครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการลืมรหัสผ่านหรือว่า สำหรับคนอยากใช้ มือถือใหม่นะครับแต่ว่าอยากใช้ Facebook เดิมนะครับจำอะไรไม่ได้นะครับก็ทำตามวิธีนี้ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ